สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรายการ Volley Crazy ก็มีความเคลื่อนไหวของเพียวอัจฉราพร แล้วก็บุ๋มบิ๋มชัชชุอรนะคะ ที่ไปเล่นลีกที่ต่างประเทศก็คือประเทศตุรกีนั่นเองนะคะ โดยในแมตช์แรกนะคะ แข่งกันไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้นะคะ ทีมซาริเย่นะคะ สังกัดของเพียวอัจฉราพร แล้วก็บุ๋มเอาชนะคู่แข่งอย่างทีม พี ที ที ไปได้นะคะ สามต่อศูนย์ เซตด้วยกันค่ะ ถือได้ว่าเป็นการเปิดประเดิมเกมแรกที่น่าประทับใจมากๆเลยนะคะสำหรับทีมซาริเย่นะคะ แต่ในวันนี้ค่ะ รายการ Volley Crazy ของเรามีช็อตเด็ดมาฝากกันค่ะ เป็น สอง แต้มสุดท้ายนะคะ ที่ทำให้ทีมซาริเย่ชนะไปในเซตแรก นั่นก็คือเพียวอัจฉราพรนะคะทำสองแต้มสุดท้ายให้กับซาริเย่ชนะในเซตแรกไปได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าจังหวะสองแต้มสุดท้ายที่เพียวทำนั้นจะเป็นอย่างไร